ครับสวัสดีครับบันทึกณวันพฤหัสบดี ที่ 5 มกราคมพุทธศักราช 2566 ครับ วันนี้กลับเรียนขออนุญาตนะครับเราจะมาสรุปต้องเรียกว่าเป็นการสรุปนะครับสรุปหรือเป็นการรวมนะครับรวมข้อมูลนะครับ เนื้อหาในการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับซึ่งเป็นพระพิมพ์ นะครับพระพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ รูปเหมือนนั่งสมาธิเต็มองค์ในซุ้มระฆังด้านหลังองค์ยาน พระพุทธคุณองค์พระนะครับหรือที่ทราบกันดีนะครับก็คือ พระพิมพ์เศียรโตพิมพ์ใหญ่ รุ่นแรก จัดสร้างในนาม พระครูพิพิธธรรมาวิพัฒน์นะครับหรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามหลวงพ่อยอดโกสโลวัดตะคร้อตำบลด่านจาก อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับพระเกจิคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทรง คุณวิทยานะครับ ถือว่าเป็นนะครับพระเกจิคณาจารย์ธรรมทายาทผู้สืบทอด สรรพวิชาต่างๆนะครับสายครูเก่าบ้านไผ่นะครับหรือสายพรหมสอน รอดนะครับพระครูพรหมสอนรอดนะครับวัดบ้านไผ่พระเกจิอาจารย์รุ่น เก่าถือว่าเป็นพระบุรพาจารย์พระโบราณคณาจารย์นะครับหลวงพ่อยอดโกสโลก็ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์นะครับในยุคใหม่ ยุคปัจจุบันนะครับ ที่ได้รับการยกย่องถึง พรหมวิหารธรรมนะครับ ถือว่าท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ ลูกยาโมหลานคน โคราชนะครับที่มีความน่าสนใจถือว่ามีอนาคตนะครับถือว่ามีอนาคตในวันข้างหน้านะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับ นะฮะเราก็จะมา ไล่เรียงเคียงระดับการจัดสร้างนะครับพระผงนะครับหรือพระพิมพ์นะครับพระพิมพ์เศียรโตพิมพ์ใหญ่นะครับ รุ่นแรกนะครับหรือรุ่นเสาห้ามหามงคลมหาเศรษฐีซึ่งผ่าน นะครับผ่านพิธีกรรมไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือการกดปั๊มนำฤกษ์นะครับ ก็เมื่อวันที่ 20 ธันวาคมพุทธศักราช 2565 นะครับแล้วก็ปลุกเสกวาระแรกนะครับโดยพระอาจารย์ณัฐวัฒน์กตกุสโลนะครับหรือพระอาจารย์เต๋านะครับวัดวังไหมบัวศิลานะครับ ตำบลเบญจขร อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว นะครับ เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 และ มาประกอบพิธีปลุกเสกเดี่ยวหรือการอัดเสกยัดสำทับ นะครับ ภายในพระอุโบสถของวัดตะคร้อนะครับก็เมื่อวัน เสาร์ที่ 31 นะครับ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ดังนั้นนะครับผมได้ไล่เรียงเคียงลำดับ ตรงนี้ไปแล้วนะครับไล่เรียงเคียงลำดับไปแล้วนะครับ ในครั้งนี้เป็นการจัดสร้างของจอนนะครับจอนรูปพระธาตุหลานพ่อขุน นะครับวันนี้ดังนั้นเราที่จะต้องมาสรุปให้ท่านศึกษาเรียนรู้ก็คือ ดังนี้ครับ นะครับ ก็คือภาพพิมพ์ทั้ง13พิมพ์นะครับก็คือรายการที่1นะครับ ก็รายการที่1ก็คือเนื้อผงยาวาสนาจินดามณีนะครับสูตรพระกลางบางแก้วนะครับด้านหน้าปิดทองนะครับ ด้านหลังฝังตะกรุดทองคำ2ดอกนะครับ ฝังรูปอมผงพายกุมารนะครับหลวงปู่ทิม นะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับออกในนามของวัดโพธิ์สัมพันธ์ นะครับอำเภอเมืองอำเภอแกลงจังหวัด ระยองนะครับจำนวนการจัดสร้าง นะครับ11องค์ นะครับจำนวนการจัดสร้าง11องค์นะครับ ราคาให้บูชาในเวลานั้นนะครับ องค์ละ 1,599 บาทนะครับ รายการที่2นะครับก็ชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการ นะครับสร้างจำนวน19ชุดนะครับ ก็เขาก็มีการลุ้นด้านหลังลูกอมผมพายกุมารนะครับ9ชุดนะครับก็บูชาชุดละ 1,200 บาทเขาก็แบ่งออกมาเป็น2องค์ครับ นะครับก็รายการที่ 2.1 นะครับ เนื้อผงพายนะครับเนื้อผงพายกุมาร นะครับ ก็มีด้านหลังนะครับด้านหลังฝังตะกรุดมีฝังเม็ดยาต้องบอกอย่างนี้ นะครับเขามีแยกกันก็คือหลังฝัง ลุ้นนะครับก็คือฝัง ลูกอมนะครับจำนวน9องค์แล้วก็มีหลังฝังเม็ดยาก็จะมีอีก10องค์ นะครับ ก็ฝังตะกรุดทองคำ1ดอกนะครับก็รายการที่2ก็เนื้อ ผงพายกุมารนะครับปิดทองนะครับทั้งสองพิมพ์นี้เขามีปิดทอง นะครับก็ฝังตะกรุดทองคำ1ดอก นะครับ1ดอกนะครับก็ได้เห็นเดี๋ยวเราต้องมาเจรไนนะครับ เจรไนรายละเอียดตรงนี้ให้ได้ศึกษาเรียนรู้กัน นะครับ รายการที่3นะครับเนื้อผงพายกุมาร นะครับคุกลักปิดทอง นะครับจำนวนสร้าง59องค์นะครับก็มีรายการลุ้นนะครับก็มีรายการลุ้นให้นะครับ ก็ลุ้นด้านหลังฝังลูกอมนะครับลูกอมผงพายกุมารนะครับ จำนวน19องค์นะครับก็บูชาองค์ละ299อันนี้ผมบอกราคาเก่านะฮะตอนนี้ราคาเขาน่าจะบวกกันไปแล้วนะครับ ก็รายการที่4นะครับรายการที่4นะฮะผมขยายให้ดีกว่านะครับ มารายการที่4นะผมก็ไม่ได้ขยายให้ดูด้วยนะครับก็เนื้อผงใบลานนะครับเนื้อผงใบลานคุกลักปิดทองก็สูตรโบราณ นะครับสร้างจำนวน59องค์นะครับ ก็ลุ้น นะครับ ด้านหลังฝังลูกอมผงพายกุมาร19องค์นะครับ นะฮะก็ฝังลูกอมผงพายกุมารแล้วก็ส่วนด้านหลังก็ยังมีฝัง เม็ดยานะครับเม็ดยาวัสนาจินามณีนะครับผมเลื่อน ผมก็ไม่ค่อยอยากจะปรับหน้ากล้อง นะครับเพราะว่า อย่างที่ทราบกันดีอ่ะปรับแล้วปรับมานะครับก็รายการที่5ก็เนื้อผงก้นครกนะครับ ทาบนนะครับด้านหน้าทาบนฝังตะกรุดเงิน2ดอกนะครับสร้าง72องค์ ลุ้นด้านหลังฝังลูกอมผมพายกุมาร9รูป9องค์นะครับ บูชาองค์ละ199บาทนะครับก็ขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับดังนั้นเราผ่านไปตรงนี้5รายการผมจะรวบยอดไว้ให้นะครับ รวบยอดทั้ง13เนื้อนะครับ13รายการให้ นะครับมาตรงนี้นะครับก็รายการที่6เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ ทาบน นะครับทาบนบอลก็สีทองนะครับฝังตะกรุดเงิน2ดอกนะครับ สร้าง72องค์นะครับลุ้นด้านหลังฝังลูกอมผงไพกุมาร9องค์นะครับก็บูชาองค์ละ199นะครับเป็นราคาเก่าที่ไม่แพงนะครับตอนนี้ก็น่าจะราคาบวกไปแล้ว นะครับแต่เดี๋ยวผมต้องมาสรุปให้ดูแต่ละเนื้อแต่ละเนื้อก็อีก13ช็อตนะครับแต่จริงๆเนี่ยในเนื้อในรายการที่11เนื้อนำเลิกเนี่ยผมสรุปให้ไปแล้ว นะครับก็คงจะเหลือแค่12รายการนะฮะก็ลองย้อนกลับไปดูที่ตอนที่4นะครับมารายการที่7นะครับ เนื้อผสมผงแร่ เหล็กไหลฝังตะกรุดเงิน2ดอกนะครับฝังตะกรุดด้านหลัง2ดอก นะครับตรงนี้ฝังตะกรุดตรงนี้เป็น run number ก็ตอกโค้ดให้นะครับก็ฝัง run number ตอกโค้ดให้ก็เล่นสบายเล่นหาสบายใจมีทั้งโค้ดมีทั้ง number ให้ นะครับ สร้าง72องค์นะครับลุ้นด้านหลัง ลูกอมผงพายกุมาร9องค์บูชาองค์199บาทนะครับ จำนวนเงินจ้าง72องค์นี้ก็มาจากอายุของหลวงพ่อนะครับ นะครับมารายการที่8นะครับเนื้อผงไม้นะครับเนื้อผงไม้9มงคลก็ไม้มงคลก็9อย่างนะ ครับไม้กันเกาไม้ทรงบาดาลไม้ตะเคียน ไม้พยุงไม้สักนะครับ ไม้ไผ่สีสุกนะฮะเดี๋ยวผมก็ไม่ได้จดบันทึกไว้ก็เป็นไม้มงคล9อย่างนะครับไม้ขนุน อย่างเงี้ยไม้ชัยพฤกษ์ไม้ราชพฤกษ์อะไรพวกเนี้ยนะฮะก็นำมาบดมาผสมรวมกัน นะครับแล้วก็เป็น นะครับปิดทองฝังตะกรุด สามกษัตริย์นะครับ อ้าวเขาตกเลข3ไหมเนี่ย นะฮะเขาน่าจะตกเลข3ไม่ฝังตะกรุดสามกษัตริย์นะครับก็สร้าง199องค์นะครับ รายการที่7ที่8ที่9นี่น่าจะเป็นรายการลุ้นนะครับหรือ8 9 10เนี่ยน่าจะเป็นรายการลุ้น น่าจะ8 9 10นะรายการลุ้นนะครับ8 9 10รายการลุ้นอ่ะครับก็สร้าง199องค์นะครับลุ้นด้านหลังฝัง ปกองค์จ้อยนะครับผมได้อธิบายไปแล้ว นะครับว่าปกอันนี้เป็นปกใบมะขาม พิมพ์ปกองค์จ้อยแบบหลวงปู่ทิมนะฮะจัดสร้างนี่เนื้อสัตตโบราณเนื้อสัตตโลหะนะครับ เป็นจัดสร้างโดยนะครับจัดสร้างในนามต้องบอกนี้จัดสร้างในนามของพระมงคลวัชราธร นะครับหรือหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลนะครับพระเกจิคณาจารย์ผู้เฒ่าแห่งเมืองสระแก้วนะครับอยู่วัดป่าใต้พัฒนารามนะครับ ก็ให้ได้ลุ้น9องค์น่าจะเปิดจะเจอกันไปแล้วนะครับมาลำดับที่9เขามีลุ้นนะรายการที่8รายการที่9รายการที่10นะครับ นะครับ รายการที่9ก็เนื้อผงใบลานปิดทองฝังตะกรุด สามกษัตริย์นะครับสร้าง199องค์สร้างน้อยนะครับ แล้วก็ลุ้นด้านหลังฝังปกองค์จ้อย9องค์นะครับฝังปกองค์จ้อยเขาก็มีลุ้นสามกษัตริย์ธรรมดา นะครับทีนี้ก็คงจะเรียง number 1ถึง9เนี่ยรายการลุ้นนะครับก็1ถึง9นะครับ นอกนั้นก็คือจากรายการที่10ถึง199นะฮะแล้วก็มีเนื้อ ผงยานะครับ มีผงยาถ้าเราเสร็จแล้วเขาก็เอาตะกรุดมาขวางไว้ นะครับตรงนี้น่าจะดอกหนึ่งนะครับ ก็ น่าจะนะครับน่าจะไล่เรียง ให้นะครับ รายการที่10เนื้อผงชมพูนะครับ ปิดทองฝังตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ สร้าง จำนวนสร้าง199องค์ ลุ้นด้านหลังฝังปกจ้อยนะครับ9องค์นะครับก็อย่างที่ผมอธิบายนะครับแล้วก็มีเม็ดผงยาฝังไว้นะครับก็ให้ได้ลุ้นนะครับก็หมายเลข1ถึง9นะครับก็องค์ราคาองค์ละ100นะครับ890เนี่ยนะครับ890องค์ละ100มารายการที่11รายการ11เนี่ยผมอธิบายไปแล้วนะครับเราอธิบายไปแล้วนะครับ ว่าเป็นเนื้อผงยาวัดฝายจินดามณีนะฮะฝังตะกรุดทองคำ1ดอกสร้าง19องค์นะครับบูชาองค์ละ999บาท นะครับก็มีลุ้น อ๋อไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้นเขามีปกองค์จ้อยฝังเลยทุกองค์นะฮะแต่ที่เขานำไป ประมูลก็คือหมายเลข1หมายเลข8หมายเลข9นะครับก็ประมูลกันอยู่ นะครับก็ได้ ราคาบวกอยู่นะฮะ น่าจะเบอร์1น่าจะองค์ละ 2,000 นะครับ ก็ถือว่าเกิน นะครับเกินมาเท่าตัวแล้วก็เบอร์8เบอร์ 8,500 นะครับเบอร์9ก็ 2,000 ก็ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับอนุญาตเปลี่ยนภาพ ก็คง ผมขยายคงเหลือ2รายการนะครับที่เป็น ต้องบอกว่าเป็นของฟรีก็มีในโลกนะครับอันนี้ นะครับ ผมก็อยากจะมองกล้องว่าจะชัดเจนไหมนะครับ ก็รายการที่2 12นะครับเนื้อผงเกสร นะครับ12นะครับเนื้อผงเกสรเคลือบฝังตะกรุดเงิน1ดอกนะครับสร้าง99องค์อุสร้างน้อยนะครับอันเนี้ยนะครับเขาสมนาคุณศูนย์จองนะครับ สมนาคุณศูนย์จอง นะครับสร้างจำนวน99องค์แล้วองค์นี้น่าจะเป็นเรืองแสง นะครับพอปิดไฟปุ๊บมันจะเป็นสีเขียวเลยผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นเหมือนกัน นะครับเห็นว่าให้ผมมาผมก็ยังไม่ลองแกะเหมือนกัน นะครับ นะครับรายการที่13เนื้อผงพระพุทธคุณสร้าง299องค์อันนี้แจกในวันงานผมทำคลิปให้ดูไปแล้วนะครับพอถวายหลวงพ่อเสร็จปุ๊บหลวงพ่อก็แกะ นะครับหมู่คณะที่เข้าไปจังหวะนั้นท่านก็แจกให้คนละองค์คนละองค์นะครับ นะผมก็ได้มาองค์หนึ่งเบอร์80นะครับ อันเนี้ยด้านหลังเขาก็มีฝังตะกรุดไว้ดอกหนึ่งนะครับแล้วก็มีโรยผงตะไบ ผงช่อชนวนไฝสูตรของผงชินบัญชรนะครับแล้วข้างบนเนี่ยเขาก็จะมีโค้ดมีหมายเลขให้นะครับก็ให้จดจำกันไว้นะครับจดจำกันไว้ว่า2รายการนี้เป็นของฟรีก็มีในโลก นะครับก็รายการที่12นะครับเผื่อเขาจะหลงเขาจะหลุดมากันนะครับ ก็ให้ได้จดจำนะ เพราะว่านี่ผมบอกแล้วเดี๋ยวผมจะต้องมาแตกให้ ต้องบอกอย่างนี้เดี๋ยวผมจะต้องมาแตกรายการให้ทุกท่านได้ศึกษาเรียนรู้ไปทีละรายการเป็นช็อตสั้นๆนะครับช็อตสั้นๆแต่ก็จะได้ประมาณสัก12ช็อตนะฮะเพราะว่าผมถือว่ารายการที่11เนี่ยผมอธิบายไปแล้วเป็นช็อตยาวไปแล้ว นะครับอธิบายถึงวิธีการวันนั้นกดปั๊มนำฤกษ์ยังไงอะไรยังไงนะฮะ แล้วก็มี ไฟล์รูปมีอะไรประกอบไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นผมก็ จะกลับเรียนรับใช้สรุปให้อีก12รายการนะครับอีก12รายการก็เราก็คงจะต้อง นะครับ มาเจียระไนให้ทั้งหมดเพราะว่าไฟล์รูปมาหมดแล้วนะครับมาหมดแล้วแต่ก็อาจจะขาดอยู่บางรายการเดี๋ยวผมจะต้องตามไฟล์รูปนะครับแล้วก็รวมถึงไฟล์รูปรวมนะครับไฟล์รูปรวมจะได้ นะครับจะได้เก็บ รายละเอียดกันไว้นะครับจะได้จดจำกันไว้ในแต่ละรายการ นะครับ ก็คงจะต้องนะครับคงจะต้องกลับ เรียนขออนุญาตอย่างนี้นะครับก็คงจะต้อง ตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรายังจะมาพบจะเจอกันอีก12ช็อตนะครับอีก12ช็อตให้ได้ นะฮะให้ได้เล่นหาจดจำให้ได้เป็นแนวทางนะครับต้องบอกงี้ต้องได้เป็นแนวทางกันนะครับ นะจะได้เล่นง่ายนะครับแล้วพระก็มีน้อยด้วยนะครับมีน้อยด้วยผมว่าอนาคตก็น่าจะดีนะฮะแล้วเราก็สรุปกันให้ได้ครบหมดจบกระบวนความตั้งแต่นะครับตั้งแต่การเริ่มสร้างนะครับ มาจนถึงกระทั่งการประกอบพิธีนะครับหลังจากเสร็จสิ้นการประกอบพิธีเราก็มาสรุปเนื้อหามวลสารให้ นะครับ นะฮะสุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็คงจะต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ